ตามคำสัญญานะครับที่เราเคยให้สัญญากับสมาชิกของเราทุกๆท่านและคุณผู้ฟังของเราทุกๆท่านว่า Uhas นั้นเราจะจัดกิจกรรมออกมาเรื่อยๆครับเพื่อให้เทรดเดอร์ของเรานั้นได้เทรดสนุกมากกว่าที่เคยเป็นนะครับและเราก็กำลังจัดกิจกรรมหนึ่งเกิดขึ้นก็คือกิจกรรมเทรดวันพฤหัสวันเดียวเพื่อลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมมากกว่า 50,000 บาทเลยทีเดียวครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสั้นๆนะครับเราจัดกันเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะครับก็คือวันที่ 10 สิงหาคมปี 2023 ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองครับก็คือผมจะปล่อยคลิปวันพุธวันพฤหัสก็คือวันที่เรานั้นจะจัดกิจกรรมเกิดขึ้นกิจกรรมนี้มีเงื่อนไขอะไรบ้างเงื่อนไขเนี่ยง่ายนิดเดียวครับเงื่อนไขก็คือว่าข้อแรกครับคุณผู้ฟังนั้นจะต้องผูกบัญชี Exness กับเราก่อนนะครับที่เว็บไซต์ member.uhas.com นะครับเมื่อคุณผู้ฟังผูกบัญชีเทรดกับเราเรียบร้อยแล้วหรือคุณผู้ฟังผูกบัญชีเทรดกับเราไว้ตั้งนานแล้วนะครับก็ถือว่าผ่านข้อแรกไปแล้วครับข้อที่ 2 ก็คือว่าคุณผู้ฟังนั้นจะต้องมีการเทรดในวันพฤหัสนะครับก็คือวันที่ 10 สิงหาคมปี 2023 นั้นรวมกันในบัญชีเทรดเดียวนะครับมากกว่า 0.5 หลอตนะครับคุณผู้ฟังอาจจะเปิดออเดอร์ขนาด 0.1 หลอตก็ได้ 0.2 หลอตหรือว่า 0.01 หลอตอะไรก็ได้นะครับรวมกันเนี่ยในวันพฤหัสวันเดียวในบัญชีเทรดเดียวนะครับรวมกันมากกว่า 0.5 หลอตคุณผู้ฟังก็จะได้รับสิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลกับเราแล้วนะครับแต่ขั้นแรกก็คือว่าคุณผู้ฟังจะต้องผูกบัญชีกับเราก่อนนะเราจะได้รู้ว่าอ๋อคนคนนี้เป็นสมาชิกกับเราเพื่อลุ้นรับกิจกรรมกับเรานั่นเองครับกิจกรรมนี้คุณผู้ฟังไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังที่เป็นสมาชิกกับเราอยู่แล้วนะครับคุณผู้ฟังทำการซื้อขายในวันพฤหัสวันเดียวก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนของวันพฤหัสนะครับจนถึง 5:59 ของวันพฤหัสเราก็จะมีการปิดรอบนับสถิตินะครับกฎข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายของเราก็คือว่าจะต้องเทรดใน Forex นะครับอย่างคู่เงิน EUR USD GJ UJ อะไรแบบนี้ถือว่าเป็น Forex นะครับถือว่าเป็นสกุลเงินต่างประเทศแบบนี้เรานับนะครับและอีกสินทรัพย์หนึ่งที่เรานับก็คือทองคำครับเรานับทองคำด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเทรดทองคำ 0.4 หลอตแล้วไปเทรด Bitcoin อีก 0.1 หลอตแบบนี้ไม่นับนะครับเราก็จะนับเพียงแค่ 0.4 หลอตก็ถือว่าคุณผู้ฟังยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเราในรอบนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเทรด Forex 0.1 หลอตแล้วไปเทรดทองคำอีก 0.4 หลอตอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเข้าร่วมกิจกรรมแล้วนะครับทวนกติกากันง่ายๆครับก็คือว่าข้อแรกครับคุณผู้ฟังจะต้องผูกบัญชี Exness กับเราก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังยังไม่ผูกบัญชี Exness กับเราเพราะถือว่าคุณผู้ฟังยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับเรานะครับเราก็ไม่รู้ว่าอ๋อเลขบัญชีเทรดนี้เป็นสมาชิกของใครนะครับดังนั้นคุณผู้ฟังต้องผูกบัญชีเทรดกับเราก่อนนะครับและข้อที่2ครับก็คือว่าคุณผู้ฟังจะต้องเทรดมากกว่า 0.5 หลอตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเทรดในบัญชีเซนนะครับคุณผู้ฟังจะต้องเทรด 50 หลอตในบัญชีเซนนะครับเพราะมันเทียบเท่ากับบัญชี Standard 0.5 หลอตนั่นเองครับและข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายครับก็คือว่าคุณผู้ฟังนั้นจะต้องเทรดใน Forex และทองคำเท่านั้นนะครับเราถึงจะนับว่าคุณผู้ฟังเทรดรวมกันมากกว่า 0.5 หลอตนั่นเองครับแต่อย่าลืมนะครับกิจกรรมนี้เกิดขึ้นวันเดียวก็คือว่าหลอตที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นในวันพฤหัสก็คือวันพรุ่งนี้วันเดียวนะครับและเราก็จะมีการประกาศผู้โชคดีในสัปดาห์ต่อไปนะครับเงินรางวัลเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 6 รางวัลด้วยกันนะครับก็คือรางวัลที่ 1 รับเงินสดไปเลยครับจำนวนเงิน 20,000 บาทครับรางวัลที่ 2 รับเงินสดไปเช่นเดียวกันครับ 10,000 บาทครับและรางวัลที่ 3 จนถึงรางวัลที่ 6 นั้น รับเงินสดไปเลยจำนวนเงินรางวัลละ 5,000 บาท รวมมูลค่ารางวัลในกิจกรรมรอบนี้มูลค่ารวมมากกว่า 50,000 บาทเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ผมตั้งใจอยากที่จะทำให้คุณผู้ฟังนั้นสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับการเทรดไปกับเรานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเป็นเทรดเดอร์อยู่แล้ว แล้วก็เทรดในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่า 0.5 หลอตอาจจะไม่ยากจนเกินไปนะครับไหนๆคุณผู้ฟังก็เทรดอยู่แล้วนะก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับเรานะครับ อย่าลืมเอาเลขบัญชีของคุณผู้ฟังมาผูกกับเราเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนถึงตรงนี้ครับ ขอให้คุณผู้ฟังโชคดีนะครับ กิจกรรมของเราเนี่ยจะมากันเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด